สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวอะโวคาโดนะคะ เราจะเรียกอะโวคาโดธรรมดาไม่ได้นะคะ เราต้องเรียกว่า อะโวคาโด ค่ะ นี่นะคะลูกใหญ่มากๆเลย อันนี้เป็นอะโวคาโดยักษ์นะคะ สายพันธุ์มาจากเวียดนามค่ะ ชื่อสายพันธุ์ว่าทัมบีจค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ แค่แดน เนื้อหนามากๆเลยค่ะทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ โอ้โห ดูสิ เนื้อหนามากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราว่ามันมีความเป็นเสี้ยนนะคะ จะมีเสี้ยนอะโวคาโดแบบนี้เนาะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เนี่ยค่ะเขาเรียกเสี้ยน แต่ว่ากินได้นะคะแบบนี้ กินได้เลยปกติค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสวยแค่นั้นเองเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ โอ้โห เนื้อ เนื้อเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าก็ ยังไม่ หนึบมากนะคะ พันธุ์นี้นะคะ ซีกเดียวนี่อิ่มได้เลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นสายพันธุ์ของที่สวนเราเองนะคะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ แต่ว่าลูกนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ขีดนะคะ ก็คือไซส์ ไซส์เมื่อเทียบกับพันธุ์เมื่อกี้เนาะ เนี่ยเขาก็จะต่างกันเยอะอยู่ ค่ะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมาดู ดูเนื้อกันนะคะ อันนี้เป็นสุกเขียวนะคะ เป็นแบบสุกเขียวนะ เดี๋ยวผ่าให้ดูนะคะ อื้อหือ อันนี้เม็ดเล็กมากของที่สวนเราเองนะคะนี่ เป็นเนื้อแบบนี้เลย เล็กมากๆเลยนะคะ เม็ด เนื้อจะเนียนกว่านะคะ นี่ดู ดูความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะ อันนี้จะยังไม่สุกมากเนาะ แต่อยากผ่าให้ทุกคนดูเนื้อเขา อืม อันนี้จะมีความหวานมันกว่านะคะ หนึบกว่านะ มันจะมีติดหวานปลายๆอะค่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวมาผ่าให้ดูอีกพันหนึ่งเนาะ อืม อันนี้เป็นที่สวนเราเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกัน เพราะเกิดจากการเพาะเม็ดนะคะ ลูกสุกแล้วสีแดงแบบนี้เลย ลูกสุกแล้วสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวมาผ่าให้ดูกันนะคะ อื้อหือ เนื้อ สวยเนียนมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห ดูค่ะทุกคน เนื้อดีมากๆ เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะ อันนี้ดีอ่ะ มีความหนึบอะค่ะ มีความหนึบความหวาน มีความมันครบเลยค่ะ อื้อหือ ดีมาก อันนี้ดี เอาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวมาจัดอันดับความอร่อยกันนะคะ เรายกให้อันนี้เป็น ความอร่อยอันดับหนึ่งเลยค่ะ ของสามลูกนี้นะคะ หนึ่งนะคะ สองค่ะ แล้วก็ สามนะคะ แต่ว่าเรื่องขนาดเราให้ยกให้อันนี้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ อะโวคาโดทัมบีจนะคะ อะโวคาโดสายพันธุ์เวียดนามค่ะ เป็นอะโวคาโดที่ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องลิสาพาตะลุยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ